อัปเดตเรื่องราวของโรมิโอลาเวียนะครับ โอ้โห สภาพร่างกายตอนนี้นะครับ มีรายงานจากสื่ออย่าง The Standard Sport นะครับ รายงานว่าขณะนี้นะครับยังไม่มีกำหนดการเวลาสำหรับการกลับมาของโรมิโอลาเวีย ซึ่งโอ้โห ก็น่าจะพักอีกนานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยัง ลงสนามไม่ได้เลยนะ เออ ในการฝึกซ้อม โอ้โห ซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรอะ ลาเวียเนี่ยซื้อมาเอามารักษาจริงๆ โอ้โห ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงจะจบฤดูกาลเนี่ย เอาจริงไหม รอให้มันจบฤดูกาลนี้ไปเลยดีกว่า เออ ค่อยกลับมา เพราะว่า โอ้โห กว่ามันจะเกิดกลับมาคือแบบนานมากๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมานะ เออ กลับมาแป๊บๆแม่งก็เจ็บอีกแล้ว โอ้โห นี่คือข่าวร้ายนะครับ ก็คือยังไม่พร้อมนั่นเองสำหรับโรมิโอลาเวียนะครับ อ่าต่อไปเลยนะครับ เป็นเรื่องของกาลาเกอร์นะ ก็สเปอร์ตอนนี้นะครับกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวคอนนอร์กาลาเกอร์ในสัปดาห์นี้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่เจคอบเอ่อสแตนเบิร์กนะครับ รายงานนะครับ ซึ่งโอ้โหหลังจากนั้นนะครับไม่นานนะครับ ก็มีทางด้านของ บี บี ซี นะครับรายงานอีกนะครับ ก็เอ่อ บี บี ซี นะครับบอกว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับคอนเนอร์กาลาเกอร์เขามีความสุขกับสโมสรและมุ่งเน้นไปที่การจบฤดูกาลให้ดีที่เชลซี เชลซีพร้อมขายหากข้อเสนออยู่ในราคาที่เหมาะสม โอ้โห ซึ่งเราไม่รู้นะว่า ทางด้านของสเปอร์เนี่ย จะเอาอย่างไร แต่ส่วนตัวผมผมมองว่าไอ้ข่าวหลังๆที่เชลซีบอกว่าจะเอา ห้าสิบ ล้านน่ะอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากาลาเกอร์นั้น โอ้โห มันเล่นดีอะในฤดูกาลนี้ หนึ่ง เล่นดี สอง เลยบาดเจ็บไม่บ่อยนะครับ เออ แล้วก็ ต่อมานะครับก็มี สื่ออย่างทางด้านของนิซ่าคิเซล่านะครับก็บอกว่าคอนนอร์กาลาเกอร์ตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะออกจากเชลซีในเดือนนี้ เชลซีมีแนวโน้มที่จะยอมรับข้อเสนอราคาประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับกาลาเกอร์แต่พวกเขาเต็มใจที่จะขายอาร์มาโดบอยาหรือเทเบอร์ชาโลบาเพื่อรักษาความสมดุลของบัญชีซึ่งโอ้โหนิซ่าคิเซล่ารายงานแบบนี้ก็คืออะไร รายงานแบบนี้ก็หมายความว่าเชลซีตอนนี้ถ้าได้ rate ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้าน ล้านปอนด์นะเชลซีอาจจะขายสำหรับกาลาเกอร์แต่ถ้าไม่ได้ rate นั้นหรือถ้ายืมตัวเชลซีอาจจะเก็บไปก่อนในเดือนนี้เพราะว่ากาลาเกอร์ตอนนี้ก็เล่นดีไม่แพ้ทางด้านของมอยเซสไกเซโดนะครับก็เอ่อเราดูกันแล้วกันว่าอนาคตของกาลาเกอร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งมันเหลือไม่อีกกี่วันแล้วอ่ะเออเหลือนิดเดียวอ่ะ คือแบบอาจจะต้องอยู่ต่อแหละส่วนตัวนะผมมองว่าโอกาสอยู่ต่อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะให้ให้ประมาณนี้เออสำหรับกาลาเกอร์นะครับก็ เล่นดีก็ต้องอยู่ต่อแล้วกันเออแล้วก็เรื่องของค่านงค่าเหนื่อยเนี่ยก็ให้น้องมันไปเถอะแสนห้าเนี่ย ถ้าได้ไปเล่นบอลยุโรปค่าเหนื่อยก็แสนห้าแต่ถ้าไม่ได้ไปค่าเหนื่อยก็เหมือนเดิมเออประมาณนั้นผมว่าแฟร์กันนะเออส่วนตัวผมก็ไม่ได้แบบมีแง่คิดที่อยากจะให้ขายเพราะว่ามันก็เล่นดีเหมือนกันเออสลับกาลาเกอร์นะครับ มาที่เรื่องราวของอาร์มันโดโบย่านะครับก็ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับโอ้โหรายงานแบบด่วนๆนะครับสามชั่วโมงที่แล้วนะทุกคนครับ โรมาโน่นะครับรายงานว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวอาร์มันโดโบย่าจากวูฟนะครับซึ่งโอ้โห วูฟนะครับมีความคิดที่จะยืมตัวโบย่านะเออซึ่งตามจริงอ่ะมันมีข่าวอยู่แล้วเว้ยแต่ วูฟแม่งยืมตัวแล้วเชลซีนั้นเอาจริงไหมอาจจะเป็นแนวคิดของบอร์ดก็ได้ที่ไม่อยากขายนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยืมตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวยืมไปแล้วแม่งไม่ซื้อจริงๆไงสมมุตินะให้ยืมตัวไปใส่ออปชั่น เซ็นสัญญาถาวรแต่ต้องทำตามเงื่อนไขนั้นนี้นั้นนี้นั้นนี้ลงเล่นเท่านี้ยิงเท่านี้แอสซิสต์เท่านี้ซึ่งถ้าโบย่าทำไม่ได้ก็ต้องส่งกลับมาซึ่งพอส่งกลับมาปุ๊บค่าตัวแม่งก็จะลดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวนั้นทำผลงานได้ไม่ดีอะไรประมาณนั้นซึ่งเชลซีผมมองนะน่าจะกลัวในเรื่องนี้แหละเออส่วนตัวผมมองว่าถ้าขายก็อยากให้ขายขาดไปเลยซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีแล้วแหละเออสำหรับเรื่องนี้นะครับซึ่งโอ้โหก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะไม่รู้ว่า เอ่อคนจะคิดอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องราวของโบย่านะแต่ส่วนตัวผมก็อย่างที่ออกความคิดเห็นไปแล้วกันนะครับมาเรามากันที่เกมวันนี้คืนนี้กันเลยดีกว่านะครับเชลซีไม่ใช่คืนนี้ดิคืนพรุ่งนี้เออก็คือวันนี้แหละเชลซีเตะตีสามสิบห้านะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเรามา ฟังแถลงข่าวก่อนเกมนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของพอชเลยนะเออแถลงการเองก่อนเกมเลยนะครับก็ พอชนะครับกล่าวสัมภาษณ์ไปว่า มันเป็นข่าวที่ดีที่มาโลกุสโตและคริสตอฟก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนเองนะสามารถเดินทางไปกับเราได้ในขณะนี้ใช่มันเป็นข่าวดีที่นักเตะสองคนหายดีกลับมาลงเล่นได้ บางทีนิโคลัสแจ็กสันอาจจะมาถึงพรุ่งนี้และจะมีส่วนร่วมถ้าเขามาถึงได้ แต่ส่วนตัวนะผมมองว่าแจ็กสันเนี่ยไม่น่าทันเออเพราะว่าโอ้โหเตะตกรอบจากอ่าแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกลับมาเนี่ยมันก็ต้องมีการล้าบ้างแหละส่วนตัวนะผมมองว่าไม่น่าทันสำหรับแจ็กสันนะครับแล้วพอสนะครับก็ยังพูดอีกนะครับว่า ส่วนโควิลจะไม่ได้เข้าร่วมในเกมนี้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่เส้นเอ็นแต่มันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่แต่เขาจะยังไม่ได้เข้าร่วมชั่วคราวส่วนเทฟเวอร์โชโลบาใกล้เคียงมากเขากำลังทำได้ดีมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นณตอนนี้ ผมตื่นเต้นกับวันพรุ่งนี้มากนะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราในการที่จะ เผชิญหน้ากับทีมที่กำลังทำได้ดีจริงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักในตลาดตอนนี้จนถึงวันสุดท้าย มันเงียบตลาดก็เงียบ ตอนนี้ไม่มีข่าวการย้ายทีมมันเงียบจริงๆมันเงียบสงบและผมก็รู้สึกผ่อนคลายมากผมคุยกับทั้งทีมเลยนะมีการประชุมวันนี้ในตอนนี้เราทุกคนผ่อนคลายเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดของทีม การมีผู้เล่นที่ยิงได้มากกว่า ยี่สิบ ประตูหลังจากผ่านไป เจ็ด เดือน แน่นอนคุณคงอยากต้องการเกมมากขึ้นและมีแต้มมากขึ้นเพื่อไปอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่าง ผลงานของเราถ้าคุณเปรียบเทียบกับทีมอื่นเราก็อยู่ในอันดับต้นๆในแง่ของประสิทธิภาพ บางทีนะเราอาจคิดถึงผู้เล่นประเภทนี้ที่สร้างความแตกต่างได้ มันไม่ใช่คำวิจารณ์แต่มันเป็นความจริงเราจำเป็นต้องสร้างชัยชนะของเราในรูปแบบที่แตกต่างกันและมีความเฉียบเหลี่ยมเฉียบเฉียบแหลมเออขออภัยเราต้องเรียนรู้จากการตัดสินใจของเราและพยายามทำให้มันดีขึ้นนี่คือบทสัมภาษณ์ของพอชนะครับซึ่ง โอ้โหถือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วพอชนะครับก็ยัง สัมภาษณ์ไว้อีกนะครับว่า ทางด้านของ เจอร์เกนคล็อปนะครับสัมภาษณ์ไว้นะครับคล็อปนะครับพูดถึงเอ้ยไม่ใช่พอชอะพูดถึงคล็อปนะครับก็พูดว่ามันเป็นเหมือนงานปาร์ตี้ตลอดเวลาเพื่อเฉลิมฉลองแต่เรากำลังคิดที่จะไปที่นั่นและชนะในเกมขอโทษด้วยเราไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองนั้นผมชอบดูเขาข้างสนามผมหวังว่าเขาจะจากไปเพียงไม่กี่เดือนหรือหนึ่งปีแล้วจะกลับมานี่คือบทสัมภาษณ์ของ พอชนะครับที่มีต่อเจอร์เก้นคล็อปนะครับหลังจากที่มีข่าวย้ายทีมนะครับซึ่งก็ ประมาณนี้นะครับก็ มาฟังพูดถึงบทสัมภาษณ์เออเมื่อกี้ข้ามรูปนี้ไปขออภัยนะครับก็ โอ้โหอันนี้เราได้ข่าวดีจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้มาโลกุโซกับคริสโตเฟอร์เอ็นคูนั้นโอ้โหจะมีส่วนร่วมกับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง จะได้ออกเป็นตัวจริงถามว่ามีลุ้นไหมมีแต่ส่วนตัวนะผมมองว่า ไม่ว่าจะเป็น มาโลกุสโตหรือแม้แต่เอ็นคูเนี่ยอาจจะได้ลงในครึ่งหลังว่ะเอออาจจะลงมาแบบเปลี่ยนเกมอะไรประมาณนี้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วมันอาจจะเสี่ยงเออส่วนตัวที่ผมมองนะเออผมมองว่าประมาณนั้นนะครับสำหรับเอ่อสองคนนี้ที่มีข่าว สำหรับการกลับมาซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีจริงๆแหละแล้วรอดูนะว่าเอ็นคูนั้นได้เป็นตัวสำรองและส่งลงมาสมมตินะได้ส่งลงมาจริงๆเนี่ยประมาณอ๋อสมมตินะหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีแปดสิบนาทีอะไรประมาณเนี้ยผมอยากเห็นว่าเจ้าตัวนั้นจะสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ๆแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเออส่วนทางด้านของกุสโตเนี่ย คือเราถ้าสมมติลงมาจริงๆนะเราไม่ได้แบบตื่นตระหนกแล้วเพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็เล่นกับทีมใหญ่ๆเจอกับทีมใหญ่ๆมามากพอสมควรแล้วส่วนตัวผมมองว่า ไว้ใจมาโลกุสโตแต่เอ็นคูนั้นอยากเห็นเจ้าตัวสร้างความแตกต่างและเล่นดีในเกมนี้เออซึ่งน่าจะมีส่วนร่วมเหมือนกันนะครับเออมากันที่ line up กันดีกว่านะครับทุกคนครับก็ เอ่อ line up วันนี้นะครับแผนของเจคอบนะครับคาดการจากฮูสกอร์นะครับน่าจะมาในระบบแผน สี่ สาม สาม นะครับก็ ประตูนะครับเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับซ้ายเป็นโกเมสขวาเป็นเทนนะครับส่วนกองหลังคู่สองตัวเนี่ยฮูสกอร์นะครับให้ฟานไดคู่กับโกนาเต้ กลางสามคนนะครับแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลน์แล้วก็ โจนนะครับส่วน ปีกซ้ายนะครับหลุยดีอาร์ตปีกขวาโจต้ากองหน้าโอ้โหดาวินนูนเยสนะครับนัดที่แล้วนี่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับ นูนเยสนะครับส่วนตัวเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับก็มีโจเอลมาติฟเจ็บอยู่ สเตฟานไบเชติดก็เจ็บอยู่เตียโก้คันทาร่าก็เจ็บอยู่คอสตัสซิมิกัสก็เจ็บอยู่โมฮัมเหม็ดซาลาเช็คฟิตส่วนวาตารุเอนโดไปทีมชาตินะครับส่วนเชลซีของเรานะครับแผนของพอสนะ คาดการว่าน่าจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นทางด้านของโยโย่เปโตวิชนะครับถึงแม้ว่า รูปภาพเนี่ยจะมีทางด้านของโรเบิร์ตซันเชสนั้นกลับมาฝึกซ้อมแล้วแต่ส่วนตัว ผมมองว่าพอสต้องให้เปโตวิชนั้นเป็นตัวจริงต่อว่ะเพราะว่าโอ้โหฟอร์มดีจริงๆเออสำหรับเปโตวิชและผมไม่อยากให้เปลี่ยนเลยเออผมชอบมากเลยนะสำหรับเปโตวิชนะครับส่วนแบ็กซ้ายของเรานะครับตอนนี้น่าจะฟิตเต็มถังเลยนะสำหรับเบนชีเวลนะครับแบ็กขวา น่าจะไม่ทันกุสโซผมมองว่าน่าจะมาลงมาแบบปิดเกมหรือแม้แต่ลงมานาทีที่หกสิบอะไรประมาณนี้ส่วนตอนส่วนตัวนะผมยังมองว่า ฮูสกอร์เนี่ยให้ดีซซี่อ่ะถูกแล้วเออส่วนตัวผมมองว่าน่าจะออกเป็นที่ดีซซี่นะครับอ่าส่วนกองหลังคู่สองตัวนะครับบาเดชิลคู่กับเตียโกซิวาโอ้โหอันนี้ก็อาจจะเป็นจริงได้เพราะว่า ทางด้านของรีวายโควิลเนี่ย มันเจ็บเล็กน้อยเออที่พอสกล่าวเมื่อกี้ก็คือน่าจะไม่ได้ลงแหละเกมนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ เบอร์นัวบาเดชิลแล้วกันนะครับสำหรับกองหลังคู่กับพี่ใหญ่ของเรานะ ส่วนทางด้านกองกลางสามคนนะครับก็มีคอนนอร์กาลาเกอร์มอยเซสแกสโดแล้วก็เอนโซเฟนเดสอยู่ข้างหลังนะครับส่วนกาลาเกอร์เนี่ย ผมมองว่าน่าจะไม่ใช่ว่ะเออผมมองว่ากาลาเกอร์เกมนี้น่าจะเป็นตัวสำรองก่อนเพราะว่าโคพาเมอร์เนี่ยนัดที่แล้วโอ้โหพอส ถึงแม้ว่าเอ่อจะเสมอเอสตันวิลล่าแต่ว่าโอ้โหโคพาเมอร์นั้นเล่นเป็นกองหน้าเล่นตำแหน่ง false nine เนี่ยทำได้ไม่ดีเลยแล้วก็โดนสื่อต่างประเทศหรือแม้แต่แฟนบอลเนี่ยด่ากระนาวส่วนตัวนะผมมองว่าพอสเกมเนี้ยถ้ามึงไม่อินดี้นะน่าจะให้โคพาเมอร์เล่นกลางรุกและเอาทางด้านของพี่อามาโดโบจ๊ะเนี่ยถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีเนี่ยแต่อาจจะได้เป็นกองหน้าตัวเป้าเออส่วนซ้ายสเตอร์ลิงขวามาดูอิเก้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามูดิกฟอร์มไม่ดีจริงๆสำหรับเอ่อลงมานาทีแล้วนะครับส่วนตัวเจ็บของเชลซีนะครับโอ้โหยาวเหยียดนะครับหน้าเดิมๆนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าลีเจมมาร์คูคูเรย่าถึงแม้ว่าจะมีภาพฝึกซ้อมแล้วสำหรับคูคูเรย่าแต่เกมนี้ไม่น่าทันโรมิโอลาเวียโรเบิร์ตซานเชสก็ไม่น่าทันเหมือนกันเลสลี่อูโกชุกบูเทฟเวอร์ชาโลบาส่วนเช็คฟิตหรือเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็โควิลคริสโตเฟอร์เอ็นคูมาโลกุสโตเออประมาณนี้ส่วน โควิลเนี่ยไม่น่าทันเออสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับ ตัวเจ็บของเรานะครับก็ถ้าถามถึงเกมนี้ ในมุมของแฟนเชลซีผมหวังอะไร หนึ่งเลยไม่รู้นะว่าทุกคน คิดเหมือนผมหรือเปล่า ผมหวังในตัวสเตอร์ลิงสูงเว้ยเกมนี้โอเครู้แหละว่าสเตอร์ลิงนั้นอาจจะ ไม่ได้แบบเป็นปีกที่โดดเด่นขนาดนั้นแต่ถ้าเรามองในองค์รวมมองในเกือบทุกๆนัดเนี่ยไอการจี้หนึ่งต่อหนึ่งไอการสร้างสรรค์โอกาสหรือแม้แต่สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสเตอร์ลิงจะเป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเออถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะแบบยิงแบบ ไปไหนบ้างยิงติดบ้างล็อกหลบยิงได้บ้างแต่ไอความเร็วของสเตอร์ลิงเนี่ยเกมนี้อยากเห็นเวลาดวลกับเทนเหมือนกันส่วนทางด้านของมาดูเก้เนี่ยคือผมไม่ได้แบบมีความคาดหวังในตัวมาดูเก้สูงเท่ากับสเตอร์ลิงเอออันนี้คือความคิดเห็นของผมนะส่วนกลางรุกเนี่ยถ้าโคบาเมอร์ได้เป็นกลางรุกจริงๆนะโอ้โหเกมนี้ถ้าเจ้าตัวเล่นได้เหมือนนัดที่เจอกับแมนซิตี้นะโอ้โห ผมว่ามีลุ้นนะเชลซีโอเครู้แหละว่าลิเวอร์พูลแม่งฟอร์มดีกว่าแม่งลุ้นแชมป์อ่ะแต่เราแม่งลุ้นแค่ top หกอ่ะ แต่เราก็อย่าเพิ่งสบประมาทตัวเองครับทุกคนครับคือผมจะบอกให้แบบนี้นะว่าฟุตบอลอ่ะมันมีสองหน้า ฟุตบอลอ่ะมันมีสามหน้าดิเออไม่ใช่สองชนะแพ้เสมอ แต่ถ้ามุมแฟนเชลซีอ่ะ ถ้าเราอย่างน้อยอ่ะเราก็ได้เชียร์แล้วอ่ะเราตื่นมาตีสามอ่ะ ทำไมเราจะลุ้นไม่ได้วะทำไมเราจะหวังไม่ได้สลับสามแต้มนี้ ผมมองว่าโอกาสชนะเราก็มีแต่อาจจะไม่ได้มากเท่ากับลิเวอร์พูลโอเคแล้วแหละว่าลิเวอร์พูลแม่งไม่ได้มีซาร่าแต่เขายังมีดีอาร์ตเขายังมีโจต้าเขายังมีนูนเยสที่ฟอร์มสามคนนี้ก็ไม่ได้ห่างจากซาร่าเลยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยฟอร์มดีทั้งสามคนส่วนกองกลางเนี่ยโอ้โห top top กันทั้งนั้นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้โคตรเทพ เออนี่แหละมันคือบิ๊กแมตช์จริงๆแต่ถ้าถามถึงเราเป็นรองไหมเราเป็นรอง แต่ไอ้เหี้ยในมุมกูอะในมุมกับกูเป็นแฟนเชลซีอะกูเชียร์ทีมกูอะกูขอสู้กูขอเชียร์สุดใจแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับก็มารอดูกันแล้วกันว่า นักเตะเราจะทำได้ดีมากน้อยสักเพียงใดแต่ที่ผมเสียวรู้ไหมสำหรับกองหลังคือใครผมเสียวบาเดชิลคนเดียวแหละ เออไม่รู้ว่าเกมนี้ จะเป็นอย่างไรนะเออเราก็ต้องเอาใจช่วยเหมือนกันว่าบาเดชิลนั้นขอให้มันไม่รั่ว ขอให้มันเล่นได้แบบ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันสำหรับกองรับแนวรับเออ ซี บี ก็คือเซนเตอร์นั่นเองนะครับก็รอดูกันแล้วกันสำหรับเกมนี้เจอกันหลังเกมนะครับตีห้าแล้วกันทุกคนไม่หลับไม่นอนแล้วนะคืนนี้สู้กันทุกคนเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับทุกคนทีมรักของเราเราจะเอาสามแต้มไปด้วยกันเราจะคว้าไปด้วยกันไปทุกคนเราจะหยิบสามแต้มนั้นออกจาก มือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วเจอกันทุกคนสู้เว้ยเราสิงห์บลูไอ้เหี้ย ใครไม่สู้กูสู้เว้ย สู้เขาไอ้เหี้ยเชลซี